สวัสดีค่ะ หมายเลข7ธีรดาเมธานนท์น้องเต้เต้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข8ลักษมีเพชรวงศ์ขณะนี้ศึกษาอยู่คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
หมายเลข9สรันรัตน์ชัยกร ราชภัฏสวนดุสิตคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 10 แพทย์หญิงทิพนานาเปรตาพิชานนท์นายแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สะบัดตรงหน้าพี่หน่อยสิจ๊ะ มาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่แทรกไปด้านนี้ดีกว่า อะไรเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ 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 ทั้งหมดนี่คือ 58 หมายเลขนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีการคัดเลือกนะครับ เหลือ 30 ท่านเท่านั้นนะฮะ
ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลใดๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวันต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไหร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ แต่ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรก็อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนานไม่รู้ว่านานเท่าไหร กว่าที่ฉันจะลบเธอออกจากใจ กว่าที่ความทรงจำดีๆมันจะเลือนหายเมื่อเธอได้รักใครอี ครั้ง
สวัสดีค่ะ จีจี้ทิศนามณีบุญนิยม หมายเลข 25 ค่ะ การดูแลผิวพรรณก็คือ ดื่มน้ำออกกำลังกายเล่นโยคะค่ะ ทานอาหารที่มี ผักสีเขียวอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทานสลัดค่อนข้างจะดีค่ะ แล้วก็ ขอฝากเชียร์ด้วยนะคะ หมายเลข 25 นะคะ ในวันที่ 6 พฤษภาค่ะ ทางช่อง 7 นะคะ ค่ะ
ค่ะน้องอุ้มนะคะ หมายเลข9นะคะปณรัตน์ประสมศักดิ์ค่ะ ดีใจมากแล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้เข้ารอบในวันนี้
แล้วก็ให้แบบว่าช่วยเชียร์ รอบ
อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยเชียร์น้องอุ้มนะคะ เบอร์9ค่ะ
ค่ะเคล็ดลับความงามในการดูแลตัวเองของน้องแก้วนะคะ ก็คือการดื่มน้ำวันละ8แก้วและที่สำคัญนะคะ ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าเพียงเท่านี้เลยค่ะ คุณก็จะสวยที่สำคัญนะคะ สวยจากภายในนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่บอกว่าเรานั้นเป็นคนที่มีคุณค่าสวยอย่างแท้จริงค่ะ
แล้วก็ฝากค่ะฝากให้ช่วยเชียร์ในวันตัดสินนะคะ
ค่ะก็ช่วยเชียร์น้องแก้วด้วยนะคะ หมายเลข2ค่ะกันวราทรงกฤษฎากร และเพื่อนๆผู้เข้าประกวดทั้ง 30 คนนะคะ ในวันที่ 6 พฤษภาคมทางช่อง7สี 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ก็วันนี้ก็อีกวันหนึ่งอะค่ะในการที่จัดงานประกวดมิสทิฟฟานี่แล้วก็อีกหลายอีกที่ตัดสิน 30 คนสุดท้ายนะคะ วันนี้เราก็ได้คน 30 คนสุดท้ายที่จะเข้ารอบแล้วไปเดินบนเวที มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2011 แล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 วันที่ 6 พฤษภาคม แต่ก่อนหน้าที่จะถึงวันที่ 6 พฤษภาคมก็จะมีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมนะคะในทั้งกรุงเทพแล้วก็ที่พัทยาเอง ซึ่ง รวมไปถึงการทำกิจกรรมร่วมกับสปอนเซอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีที่ขาดไม่ได้ก็คือ swimming suit หรือชุดว่ายน้ำนะคะ ที่จะมีการแข่งขันกันที่ Central Festival พัทยาด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูว่าสาวงามเหล่านี้เนี่ยจะมีการทำกิจกรรมแล้วก็ ทำอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจในแต่ละคนว่าก็ร่วมโหวตเข้ามาได้ด้วยค่ะ